ช่วงนี้เรามาดูกิจกรรมดีๆของตำรวจกันบ้างนะครับซึ่งชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการจัดคอนเสิร์ตนำรายได้สนับสนุนงานป้องกันและปราบปรามช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ นี่เป็นเสียงขลุ่ยนะครับเพราะมากที่บรรเลงโดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีในงานคอนเสิร์ตจากใจผู้พิทักษ์รักเธอแผ่นดินจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่สโมสรตำรวจโดยมีพันตำรวจเอกดร.ไพรัตน์ ไพพรรณรัตน์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรธงชัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือที่รู้จักในวงการเพลงไก่ไอดินในฐานะประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติเป็นทั้งนักร้องนำนักดนตรีและประพันธ์เพลงด้วยนะครับโดยนักดนตรีส่วนใหญ่ล้วนเป็นข้าราชการตำรวจซึ่งเนื้อหาในบทเพลงเน้นปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนมีความรักชาติปกป้องสถาบันนอกจากรายได้จากการขายบัตรแล้วนะครับยังได้รับการสนับสนุนจากเอกชนหลายองค์กร โดยรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำมาช่วยเหลืองานด้านการปราบปรามและสวัสดิการของตำรวจรวมทั้งจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อช่วยเหลือตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2552 โดยประธานชมรมนำรายได้จากการเผยแพร่ลิขสิทธิ์ผลงานเพลงของตัวเองจัดคอนเสิร์ตเพื่อนช่วยเพื่อนและจำหน่ายซีดีเพลงของตัวเองที่สร้างสรรค์ขึ้นไปทำประโยชน์คืนสู่สังคมครับ
สำหรับพี่น้องตำรวจทางภาคใต้นะฮะชมรมก็ได้ดำเนินการมาร่วม10 ปีแล้วตลอดระยะเวลาที่ก่อนที่จะจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็มีการทำกิจกรรมกันเรื่อยมาโดยทางภาคใต้เนี่ย มอบเป็น เสื้อเกราะกันกระสุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำหน้าที่แล้วก็3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็มีหนังสือร้องขอมาโดยผ่านทางท่านรองผู้การพื้นที่ที่ผมอยู่ผมก็ทำให้มีความอบอุ่น ผมก็ขยายวงกว้างไปให้กับ โรงพักอื่นจังหวัดอื่นที่เขามีหนังสือร้องขอมา การพิจารณาเนี่ยก็ไม่ได้มี มุมมองว่า พิจารณาจากตรงไหนแต่พิจารณาจากหนังสือที่เขาร้องขอมาเขาจะระบุเลยว่าเขาขาดแคลนเขาต้องการอะไรเป็นหลักครับ